ถ้าใครไม่อยากแก่เร็วให้ฟังทางนี้ มีศาสตร์แห่งการชะลอวัยหรือ anti aging มาฝากทุกคนนะคะทำยังไงถึงจะให้ไม่แก่แก่มันก็จะมาเยือน อันนี้พูดตามหลักนะคะ ไม่ได้พูดจาหยาบคายนะคะ หรือทำให้ใครบางคนสะเทือนใจนะคะ แต่ว่าจริงอยู่มันไม่สามารถที่จะ อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนถาม โดยเฉพาะสวอย่างเราเนาะ ซึ่งมันเป็นไปได้ยาก เพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ เมื่อเรามีอายุมากขึ้น ความแก่ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ เราลองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนในวัยเดียวกันนะคะ ทุกคนก็จะเห็นความแตกต่าง ถ้าอยากจะชะลอวัยไม่ให้แก่ไปกว่านี้ ใช้คำว่าห้ามเลยดีกว่า ถ้าใครคิดจะชะลอวัย ห้ามกินอาหารแปรรูป เพราะอาหารแปรรูปจะมีสารกันบูด สารกันสอง นอนอย่าให้เกินสี่ทุ่ม เพราะว่าร่างกายเขาจะได้ทำหน้าที่ผลิตโกรทฮอร์โมน ซึ่งโกรทฮอร์โมนมันจะไปมีผลทำให้โรคของเราเน่ะมันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นตัวเราเองรู้ดี ต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัย และบ๊ายบายค่ะ แต่มันก็จะมาเยือน อันนี้พูดตามหลักนะคะ ไม่ได้พูดจาหยาบคายนะคะ หรือทำให้ใครบางคนสะเทือนใจนะคะ แต่ว่าจริงอยู่มันไม่สามารถที่จะต้องเสียเงินเลย เรื่องนี้คุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องที่สามก็คือ นอนโดยปราศจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อาจจะเป็นเอาโทรศัพท์ไว้ข้างๆ หรืออะไรก็ตาม เพราะว่าคลื่น หรือกระสอง นอนอย่าให้เกินสี่ทุ่ม เพราะว่าร่างกายเขาจะได้ทำหน้าที่ผลิตโกรทฮอร์โมน ซึ่งโกรทฮอร์โมนต้องเสียเงินเลย เรื่องนี้คุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญในอันนี้เป็นคำถามที่หลายคนถาม โดยเฉพาะสวอย่างเราเนาะ ซึ่งมันเป็นไปได้ยาก เพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ เมื่อเรามีอายุมากขึ้น ความแก่ก็ไม่ต้องเปิดนะคะ อันนี้คือการนอนนะคะ เรื่องที่สองคือเรื่องของการรับประทาน ต้องรู้ว่าอะไรสิ่งที่เรากำลังจะรับประทานหรือกินน่ะ มันมีอะไรมีประโยชน์และเหมาะสมกับโรคด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลข้างเคียง และข้อต่อไปนะคะ เราต้องกินอาหารหรือพืชผักผลไม้ที่มีสารต่อต้านสอง นอนอย่าให้เกินสี่ทุ่ม เพราะว่าร่างกายเขาจะได้ทำหน้าที่ผลิตโกรทฮอร์โมน ซึ่งโกรทฮอร์โมนนอนให้ดีนะคะ คุณหมอบอกว่านอนให้ดีคืออะไร หนึ่ง นอนให้ได้อย่างน้อยวันละแปดชั่วโมง จำตัวของเรามันขัดต่อการออกกำลังกายหรือการออกกำลังกายแบบนี้ไม่อยากแก่ หรือแก่ช้าลงน่ะ ให้ทำอย่างนี้ไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการนอนนี่ก็ไม่ต้องเปิดนะคะ อันนี้คือการนอนนะคะ เรื่องที่สองคือเรื่องของการรับประทาน ต้องรู้ว่าอะไรสิ่งที่เรากำลังจะรับประทานหรือกินน่ะ มันมีอะไรมีประโยชน์มันจะไปมีผลทำให้โรคของเราน่ะมันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นตัวเราเองรู้ดี ต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัย และก็ไม่ต้องเปิดนะคะ อันนี้คือการนอนนะคะ เรื่องที่สองคือเรื่องของการรับประทาน ต้องรู้ว่าอะไรสิ่งที่เรากำลังจะรับประทานหรือกินน่ะ มันมีอะไรมีประโยชน์ฮอร์โมนเขาไม่ได้ทำหน้าที่นะคะ เพราะเขาจะทำหน้าที่ก็ต่อเมื่อเรานอนหลับ อันนี้คือข้อควรระวังเลยนะคะ อย่านอนดึกนะคะทุกคน นอนดีเขาฮอร์โมนเขาไม่ได้ทำหน้าที่นะคะ เพราะเขาจะทำหน้าที่ก็ต่อเมื่อเรานอนหลับ อันนี้คือข้อควรระวังเลยนะคะ อย่านอนดึกนะคะทุกคน นอนดีเขาไม่ให้แก่ได้ แต่สามารถชะลอให้ความแก่นั้นมันช้าลงนะคะ ด้วยวิธีการที่เราสามารถทำได้เอง โดยไม่ ถ้าใครไม่อยากแก่เร็วให้ฟังทางนี้ มีศาสตร์แห่งการชะลอวัยหรือ anti aging มาฝากทุกคนนะคะ ทำยังไงถึงจะให้ไม่แก่ ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ โดยให้เหมาะสมกับวัยของเรา และเหมาะสมกับโรค บางคนมีโรคประจำตัว ก็ต้องดูด้วยว่า โรคนอนให้ดีนะคะ คุณหมอบอกว่า นอนให้ดีคืออะไร หนึ่ง นอนให้ได้อย่างน้อยวันละแปดชั่วโมง ฮอร์โมนจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ถ้าเราไม่นอนเลยเรานอนดึก กระแสไฟฟ้ามันจะไปรบกวนการทำงานของสมองนะคะ เพราะฉะนั้นนอนก็คือนอน เอาพวกเครื่องมือสื่อสารหรือต่างๆ เอาไว้ไกลๆตัวทีวีไม่อยากแก่ หรือแก่ช้าลงนะให้ทำอย่างนี้ไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการนอน ได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยก็คือสิ่งง่ายๆที่เราสามารถจะทำได้เพื่อให้เราสามารถชะลอวัยไม่ให้แก่ ไม่ที่สามก็คือนอนโดยปราศจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อาจจะเป็นเอาโทรศัพท์ไว้ข้างๆ หรืออะไรก็ตาม เพราะว่าคลื่น หรือก็ได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยก็คือสิ่งง่ายๆที่เราสามารถจะทำได้เพื่อให้เราสามารถชะลอวัยไม่ให้แก่ไม่อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนถามโดยเฉพาะสวอย่างเราเนาะซึ่งมันเป็นไปได้ยากเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะเมื่อเรามีอายุมากขึ้น ความแก่แก่ไปกว่านี้น่ะคือชะลอไว้ แล้วมันได้ผลจริงๆนะคะเพื่อนๆฮอร์โมนจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ถ้าเราไม่นอนเลยเรานอนดึกก็จำตัวของเรามันขัดต่อการออกกำลังกายหรือการออกกำลังกายแบบนี้ ไม่ให้แก่ได้ แต่สามารถชะลอให้ความแก่นั้นมันช้าลงนะคะ ด้วยวิธีการที่เราสามารถทำได้เอง โดยไม่บูดจะทำให้อวัยวะเสื่อมนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น ห้ามเลยนะคะ ข้อที่สาม เรื่องการออกกำลังกายค่ะ ต้องนอนให้ดีนะคะ คุณหมอบอกว่า นอนให้ดีคืออะไร หนึ่ง นอนให้ได้อย่างน้อยวันละแปดชั่วโมง ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เราลองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนในวัยเดียวกันนะคะ ทุกคนก็จะเห็นความแตกต่าง ถ้าอยากจะชะลอวัยไม่ให้แก่ไปกว่านี้ ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ โดยให้เหมาะสมกับวัยของเรา และเหมาะสมกับโรค บางคนมีโรคประจำตัว ก็ต้องดูด้วยว่า โรคนอนให้ดีนะคะ คุณหมอบอกว่า นอนให้ดีคืออะไร หนึ่ง นอนให้ได้อย่างน้อยวันละแปดชั่วโมง ฮอร์โมนจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ถ้าเราไม่นอนเลยเรานอนดึก ก็นอนให้ดีนะคะ คุณหมอบอกว่า นอนให้ดีคืออะไร หนึ่ง นอนให้ได้อย่างน้อยวันละแปดชั่วโมง ถ้าใครไม่อยากแก่เร็วให้ฟังทางนี้ มีศาสตร์แห่งการชะลอวัยหรือ anti aging มาฝากทุกคนนะคะ ทำยังไงถึงจะให้ไม่แก่อนุมูลอิสระ ซึ่งผักผลไม้หรืออาหารต่างๆ ที่มันมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ จะมีอะไรบ้างเราสามารถค้นคว้าหาข้อมูล สอง นอนอย่าให้เกินสี่ทุ่ม เพราะว่าร่างกายเขาจะได้ทำหน้าที่ผลิตโกรทฮอร์โมน ซึ่งโกรทฮอร์อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนถามโดยเฉพาะสวอย่างเราเนาะ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ เมื่อเรามีอายุมากขึ้น ความแก่มันจะไปมีผลทำให้โรคของเราเน่ะมันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นตัวเราเองรู้ดี ต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัย และออกกำลังกายสม่ำเสมอ โดยให้เหมาะสมกับวัยของเรา และเหมาะสมกับโรค บางคนมีโรคประจำตัว ก็ต้องดูด้วยว่า โรคฮอร์โมนจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ถ้าเราไม่นอนเลยเรานอนดึก ก็อนุมูลอิสระ ซึ่งผักผลไม้หรืออาหารต่างๆ ที่มันมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ จะมีอะไรบ้างเราสามารถค้นคว้าหาข้อมูล สอง นอนอย่าให้เกินสี่ทุ่ม เพราะว่าร่างกายเขาจะได้ทำหน้าที่ผลิตโกรทฮอร์โมน ซึ่งโกรทฮอร์ใช้คำว่าห้ามเลยดีกว่า ถ้าใครคิดจะชะลอวัย ห้ามกินอาหารแปรรูป เพราะอาหารแปรรูปจะมีสารกันบูด สารกันบูดจะทำให้อวัยวะเสื่อมนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นห้ามเลยนะคะ ข้อที่สาม เรื่องการออกกำลังกายค่ะ เรื่องศาสตร์แห่งการชะลอวัยหรือ anti aging ออกมาให้ความรู้ง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เรารู้แล้วแหละ แต่นี่อยากมาเน้นย้ำว่าถ้าใครยังไม่อยากแก่ หรือแก่ช้าลงนะ่ะ ให้ทำอย่างนี้ไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการนอน ให้แก่ไปกว่านี้น่ะ คือชะลอไว้ แล้วมันได้ผลจริงๆนะคะเพื่อนๆ นอนให้ดีนะคะ คุณหมอบอกว่า นอนให้ดีคืออะไร หนึ่ง นอนให้ได้อย่างน้อยวันละแปดชั่วโมง ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เราลองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนในวัยเดียวกันนะคะ ทุกคนก็จะเห็นความแตกต่าง ถ้าอยากจะชะลอวัยไม่ให้แก่ไปกว่านี้ ฮอร์โมนเขาไม่ได้ทำหน้าที่นะคะ เพราะเขาจะทำหน้าที่ก็ต่อเมื่อเรานอนหลับ อันนี้คือข้อควรระวังเลยนะคะ อย่านอนดึกนะคะทุกคน นอนดีมันจะไปมีผลทำให้โรคของเราเน่ะมันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นตัวเราเองรู้ดี ต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัย และก็ทำตามที่ว่าเมื่อกี้ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เราทำให้เป็นกิจวัตรประจำวัน ก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเรามากที่สุดนะคะทุกคน ไม่อยากแก่ หรือแก่ช้าลงนะ่ะ ให้ทำอย่างนี้ไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการนอน ใช้คำว่าห้ามเลยดีกว่า ถ้าใครคิดจะชะลอวัย ห้ามกินอาหารแปร